สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ แม่หมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้ามารับฟังการเปิดไพ่ทำนายดวงกับพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้ เช่นเคยนะคะ ใครที่รอคลิปรอฟังคำทำนายจากไพ่แม่หมออยู่บ้างนะคะ ก็มารายงานตัวกันนะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่2สำรับนี้นะคะสำรับแรกนะคะ เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ไม่ได้ใช้ไพ่สำรับนี้นานเหมือนกันนะ สวยงามมากๆ พลังงานดีมากๆด้วยนะคะ หน้าไพ่เป็น หน้ากล่องไพ่นะคะ เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดให้อีกหนึ่งสำรับเพิ่มเติมอ่านให้เพิ่มนะคะ คือพลังงานไพ่เมจิก ความมหัศจรรย์ของชีวิต วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เข้ามาเจอคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะ กี่โมงกี่นาทีนะคะ ฝนตก ฝนยังตกกันอยู่ไหมนะคะ เห็นหลายๆท่านบอกว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักเลยนะคะ ที่บ้านแม่หมอเองก็ตกนะ มีวันก่อนนะคะ ที่ไม่ตกแค่นั้นเองนะคะ คือพอผ่านมาเนี่ยวันสองวันนี้ตกตลอดเลยนะคะ แล้วก็ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ แต่ก็เชื่อนะว่าวันนี้จะต้องมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในหน้าไพ่ของแม่หมอที่จะส่งพลังให้นะคะ ใครเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้แบบ 100% กันด้วยนะคะแม่หมอขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของรักษาเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาของทุกท่านนะคะ ในการมาเปิดไพ่ เปิดดวงชะตาให้นะคะ ขอให้ออกมาอย่างแม่นยำชัดเจน แล้วก็ขอให้การเปิดไพ่เป็นไปด้วยความ ราบรื่นนะคะ หัวข้อที่แม่หมอตั้งจิตตั้งใจในการจะมาเปิดไพ่ให้ในวันนี้คือ พลังความมหัศจรรย์ในตัวคุณ นะคะ มาดูกันนะคะว่าในตัวคุณเนี่ยมีความมหัศจรรย์สิ่งใดนะคะ และพลังมหัศจรรย์ที่อยู่ในตัวคุณนะ จะก่อเกิดนะคะ ดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ด้วยนะคะ แม่หมอตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตให้ทุกๆครั้งก่อนมาเปิดไพ่ให้นะคะ ขอส่งพลังงานดีๆให้ทุกๆท่าน แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาเป็นกำลังจิตกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการสนับสนุนแม่หมอทุกๆช่องทางเลยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมา เอ้า คือเป็นจังซั่น <laughs> คือนางกุมขมับกุมหัวแนวนั้น มันโมแมนได้นี่นะคะ คือไพ่ใบแรกเป็นไพ่5เหรียญ 5เหรียญเป็นไพ่เรื่องของค่าใช้จ่าย ปวดหัวนะ ไม่รู้มีใครกุมขมับแบบนี้อยู่ไหมน้อตอนนี้นะคะ คือกรณีแรกก่อน อาจจะมีอีกกรณีหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านให้ฟัง คือกรณีแรกคือแบบเหมือนเครียดเรื่องเงินแหละ เรื่องภาระ เรื่องบิล เรื่องบิลที่รออยู่ บิลค่าใช้จ่ายที่รออยู่ แบบในไม่กี่วันในเร็ววันนี้อะไรเงี้ยนะคะ ปวดหัวนะ แล้วก็บางคนเองอาจจะไม่ได้ปวดหัวเพราะเรื่องตัวเอง อาจจะไม่ได้ปวดหัวเพราะค่าใช้จ่ายตัวเอง อาจจะเป็นพลังงานของการปวดหัวเพราะเรื่องคนอื่นก็ได้ ใครอยู่ในกรณีไหนบอกแม่หมอด้วยนะคะ หรือบางคนนะ ถ้าทำงานนะ คือตัวเลขหรืออะไรบางอย่างนะคะ มันไม่ลงตัว มันติดๆขัดๆอยู่ตอนนี้แล้วแบบกุมขมับเลยนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะ คือแม่หมอรู้สึกว่าเหมือนมีพลังงานของความรู้สึกท้อแท้น้อยใจ แบบน้อยใจอะไรบางอย่าง แบบน้อยใจอะหรือแบบ แล้วไพ่5เหรียญเป็นเรื่องของเรื่องเก่าๆ เป็นเรื่องของเรื่องเก่าๆ แบบคิดวนไปวนมาอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ เหมือนปล่อยวางความคิดตัวเองไม่ได้นะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานไพ่6ถ้วยนะคะ6ถ้วยเป็นพลังงานที่ พูดถึงเรื่องของคนที่มีบุญเก่า มีคนจะมาช่วยเหลือ และแม่หมอจะบอกเลยนะว่าเนี่ยช่วยเหลือในเวลาคับขันด้วย คือคับขันจริงๆนะ แบบสุดจริงๆไม่ไหวจริงๆ จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ ถ้าเป็นกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะเคยช่วยเหลือคุณ หรือคนที่คุณอาจจะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะช่วยเหลือคุณ แต่เขาก็ช่วยเหลือคุณ มีคนที่จะยื่นมือเข้ามาเพื่อเกื้อหนุนดวงชะตาให้ผ่านไปได้ในช่วงนี้ แน่ๆนะคะ ต้องบอกว่าแน่นอน ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้เป็นแบบนั้นเช่นนั้นนะคะ หรือบางคน จะผ่านจะรู้สึกจะผ่านไม่ได้แล้วได้โชคมาเนี่ย คุณเห็นไหมคะ เป็นไพ่ถ้วย ได้โชคมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะคะ มีโชคดีเกิดขึ้น คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านยื่นมือมาช่วยเหลือเวลาที่คุณแบบคับขันสุดๆจริงๆ อาจจะเคยรอดพ้นรอดผ่านรอดตายมาหลายรอบแล้วด้วยก็ได้ นี่แหละแม่หมอว่าพลังมหัศจรรย์ในตัวคุณเลยนะ เนี่ยพอกุมขมับแล้วนะคะ เหมือนจะไม่รอดละ เหมือนจะไม่ไหวไม่ไปต่อไม่ได้ละ อยู่ดีๆเนี่ยมีคนยื่นมือมาช่วย เฉยเลย คุณเห็นไหม นะคะ นี่แหละคือพลังมหัศจรรย์ในตัวคุณนะคะ พลังงานไพ่ The Emperor นะคะ The Emperor เป็นไพ่ดวงของคนที่ ไม่ ถ้าไม่สุดจริงๆ ไม่ขอร้องให้ใครช่วยนะ เพราะว่ามีความ มีศักดิ์ศรีในตัวเอง มีความที่มุมานะบากบั่นต้องพยายามด้วยตัวเองก่อนนะคะ แต่เหมือนที่แม่หมอบอกนะว่า ต่อให้วันนี้นะคะ ไม่ได้มีคนที่เขายื่นมือมาช่วยคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านก็จะยื่นมือมาช่วยคุณ แต่ท่านต้องดูด้วยนะว่าใจคุณมันสู้ไหม เพราะไพ่ The Emperor นี่คือสู้มาก สู้ชีวิตจริง ๆ นะคะ ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบมาบอกแบบนั้นบอกแบบนี้ด้วยนะคะ อาจจะฟังนะ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่จะเชื่อคนง่ายๆเท่าไหร่ด้วยนะคะ เพราะคุณจะมีความเชื่อในตัวเองทำไมถึงเชื่อในตัวเองมากขนาดนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาคือ ทำทุกอย่างมาผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ดูแลคนอื่นมาด้วยไม่ใช่แค่ทำเพื่อตัวเองนะไพ่ The Emperor คือแบกปัญหาแบกภาระไว้กับตัวเองเยอะมากเพราะเป็นไพ่จักรพรรดินะคะ แต่ดวงก็คือเป็นคนที่ดวงแรงมากๆด้วยนะคะ คุณดูหน้าตานะ คือบางคนเขาไม่เข้าใจคุณหรอกว่าทำไมคุณถึงเป็นคนที่ดูซีเรียสจริงจังขนาดนั้นทำไมคุณถึงแบบ บางทีมันเหมือนแบบว่าบางคนไม่รู้จักคุณไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าเข้าหาคุณนะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ว่าจะไปคุยเล่นกับทุกคนน่ะ แต่จริงๆคุณไม่มีอะไรนะคะ คือจริงๆคุณไม่มีอะไรนะ <chuckles> คือเป็นพลังงานที่แบบว่าคุณแค่คิด เหมือนคิดถึงงานที่คุณทำเหมือนคุณคิดถึงเรื่องอะไรที่คุณต้องจัดการต้องแก้ไขแค่นั้นเองนะคะ บางทีก็เลยอาจจะดูว่าเป็นคนนิ่งๆนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ว้าว <chuckles> พลังมหัศจรรย์ในตัวคุณคือ วันนี้นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นชัดเจนเด่นชัดขึ้นมาจากไพ่4ใบนี้ คือแบบมันเหมือนกับว่า เวลาที่คุณแบบต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ จะมีความช่วยเหลือมาทันเวลาพอดิบพอดีพอดีตลอด เออ ไม่จากคนก็จากโชค <chuckles> จริงๆ เพราะไพ่ใบนี้คือแบบ คือเพื่อนคือกัลยาณมิตรนะคะ ที่มาร่วมเฉลิมฉลองมายินดีกับคุณ มาช่วยเหลือคุณมาเกื้อหนุนคุณนะคะ เออหรือคุณได้โชคใหญ่มานะคะ คือไพ่3ถ้วยเป็นพลังงานที่แบบรู้สึกว่า โอ๊ยเนาะ รอดได้จริงๆเนาะ <chuckles> ยิ้มบอกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ้มบอกแล้วนะ คือรู้สึกว่าเหมือนปาฏิหาริย์เหมือนพลังบางอย่าง เหมือนพลังบางอย่างมันเกิดขึ้นแบบที่คุณก็รู้สึกว่าอัศจรรย์ใจเหมือนกันน่ะ คุณต้องเคยเจอสิ่งนี้แน่ๆนะคะ หรือบางคนถ้าไม่เคยเจอเลยคุณจะได้เจอเชื่อแม่หมอนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมานี่คือดวงคุณเลยนะคะ คือลองฟังดูนะแม่หมอจะอ่านไพ่ บอกถึงความเป็นตัวตนบางอย่างของคุณนะ คือไพ่ใบนี้คือเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงรักครอบครัว นะคะ เป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนกับคนรักกับครอบครัวมากๆนะคะ เป็นคนที่จริงใจไม่คือเหมือนคุณแบบ ต่อให้คุณเนี่ยจะเป็น The Emperor แบบเหมือนหน้าหยิ่งๆหน้านิ่งๆ ต่อให้เหมือนแบบ จะแบบ จะขอความช่วยเหลือได้ไหมอะไรแต่คุณเป็นคนที่ใจดี ใจดีมากนะคะ ใจดีจนเกินด้วยซ้ำในบางครั้งน่ะนะคะ พลังงานบุญบารมีใด ๆ ที่คุณเคยทำไว้นะคะ ในการช่วยเหลือคนนะคะแม่หมอมั่นใจว่าสิ่งนี้แหละที่กำลังเกื้อกูลคุณอยู่นะคะ พลังงานไพ่ใบว้าวโหว้าวเลยนะคะ <chuckles> ไม่ได้เปิดไพ่สำรับนี้ตั้งนาน คุณจะมีโชคใหญ่ และเป็นไพ่แห่งความมหัศจรรย์ด้วย เอาสินะคะ ดวงคุณแรงนะ ดวงคุณขนลุกเลย ดวงดีนะ เป็นอิสระแล้วนะ แล้วแบบเนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจเนี่ย ทำมือเป็นรูปหัวใจเนี่ย ลองทำดูก็ได้นะ <laughs> คือ จิตใจของคุณน่ะนะคะ เป็นจิตใจของคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ที่จริงใจ ความเป็นผู้ให้ เป็นคนเสียสละมาเยอะนะคะ บุญเก่าก็เลยมาหนุนนำดวงชะตา นะ มันจะมีจุดหนึ่งแหละที่คุณรู้สึกว่า คุณสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างนะคะ ในตัวเองเลยนะคะ ที่จะปรากฏขึ้นมาให้คุณได้เห็น คุณอาจจะได้โชคลาภใหญ่รางวัลใหญ่มานะคะ หรือว่าแบบคุณอาจจะรู้สึกว่า มีสิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ คุณไม่คาดคิดหรอกว่าคุณจะได้สิ่งนี้ แต่คุณจะได้ เหมือนคุณจนรู้สึกว่าแบบชีวิตคุณมันต้องดิ้นรนต่อสู้แบบนี้แหละปล่อยวางแล้ว แต่สุดท้ายคุณจะได้นะคะ พอไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่โชคใหญ่ ข่าวดีใหญ่ โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานของความแบบ อิ่มเต็มอุดมสมบูรณ์มากๆ การเป็นอิสระเหมือนนกที่บินอยู่คุณเห็นไหมคะ มีอิสระภาพอะในชีวิตอะนะคะ โผล่พ้นขึ้นมาตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้แล้วด้วยนะ คือต้องบอกว่าตื่นรู้แล้วด้วย ตื่นขึ้นแล้วนะคะ หลับไหลในความมืดมิดในชีวิตมา ไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะ สุดท้ายเจอแสงสว่างเข้ามานะคะ เป็นพลังมหัศจรรย์ที่จะปรากฏตรงหน้านะคะ ไพ่ใบที่ 6 ราชาถือดาบ แต่งตัวหล่อมากเลย จริงๆนะคะ คุณแต่งตัวดูดีนะคะ คุณมีความดูดีดูน่าเกรงขาม แต่ก็คือแบบ ดูนะ ได้ทั้งไพ่จักรพรรดิ ได้ทั้งราชาถือดาบมาเนี่ยนะคะ อย่าเล่นกับคุณนะ <laughs> น่ากลัวเหมือนกัน คุณอาจจะมีเวอร์ชั่นที่ดูแบบ โอ้โห เอาจริง พอเอาจริงนี่คือดุดันไม่เกรงใจใครได้เหมือนกันนะ อย่าให้ฟาดนะคะ <laughs> อย่าให้ฟาดนี่คือแบบ ถ้าใครมาแบบ ที่เหมือนแบบมาทำให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้ไปฟาดฟัน หรือไปสู้รบปรบมือกับเขาหรอกนะคะ แต่คุณจะทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องเนี่ย คุณจะพูดแบบพูดตรงๆเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบพูดนิ่มๆ แต่ว่าเจ็บนะคะ เพราะคุณพูดตรงนะคะ คือคุณไม่ใช่คนที่จะไปว่าร้ายใคร แต่คุณจะพูดเพราะว่ารู้สึกว่า 1แหละปกป้องตัวเอง 2อาจจะเป็นความหวังดี แต่ว่าคือถ้าใครไม่ได้รับความหวังดีนั้นจากคุณ คุณก็จะไม่พูดอีก คือถ้ารักรักจริง ให้ให้จริง แต่ถ้าไม่เอาถ้าตัดตัดเลยนะคะ นี่คือคุณไหม ถ้านี่คือพลังงานคุณนะ แม่หมอจะบอกเลยนะว่า คุณเตรียมรับพลังงานของความมหัศจรรย์ในตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าดวงคุณแรงมากๆ แบบเหมือนดวงพุ่งเลยอะตอนเนี้ยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ พลังงานไพ่ใบที่ 7 แล้วนะคะ ไพ่4ถ้วย เมินหน้า อย่ามาง้อฉันนะ ฉันไม่สน ฉัน นะคะ คุณเห็นไหมเนี่ย คุณเมินหน้าหนี มีคนยื่นถ้วยมาให้ ทำไมคุณถึงเมินหน้าหนี คุณรู้สึกเบื่อหน่าย คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับอะไรหลายๆอย่างบนโลกใบนี้เลยแล้วกันนะคะ คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ คุณอาจจะไม่อยากวุ่นวายกับคนก็ได้ ไพ่สี่ถ้วยนะ คือสี่ถ้วยบางทีคุณรู้สึกแบบ คือคุณอ่านคนออกแล้วด้วย คือต่อให้ คือใครทำดี ทำดีด้วยความจริงใจคุณรู้ ทำดีด้วยความหวังผลคุณรู้แล้ว เนี่ย แล้วคุณก็จะแบบไม่สนละ ไม่สนใจแล้วนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานไพ่6ดาบนะคะ 6ดาบเป็นพลังงานของการที่ เป็นพลังงานเรื่องของการขับเคลื่อนชีวิต คือในตัวคุณนะ คุณอาจจะโดนแบบเหมือนโดนกระเทาะเปลือกแบบเหมือนกระเทาะออก เหมือนปลุกให้ตื่นแรงๆหลายๆครั้ง คุณอาจจะแบบเคยอยู่ในจุดที่คุณเองก็แบบ เหมือนวนอยู่กับแต่ความคิดอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆกับตัวเองมาโดยตลอด อยู่ในกระแสของความเศร้าหมองฟุ้งซ่าน บางทีนะจะทำอะไรตั้งใจจะทำอะไรก็ทำได้ครึ่งๆกลางๆ คุณอาจจะเคยเป็นแบบนั้น คุณอาจจะเคยแบบไหลไปตามกระแสวัตถุนิยมสังคมสิ่งใดเคยเป็นนะคะ เคยเป็นหรือคุณอาจจะเคยอยู่กับคนที่เป็นแบบนั้นน่ะ คนที่แบบมีแต่เรื่อง toxic คนที่มีแต่เรื่องพลังงานลบๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณอาจจะเคยเป็นหรือคุณอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์กับสังคมกับคนแบบนั้นเหล่านั้นมาก่อน แต่วันนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะขับเคลื่อนตัวเองไปแล้วอะนะคะ คุณจะขับเคลื่อนตัวเองหนีออกจากอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะย้ายงานเปลี่ยนงาน บางคนอาจจะย้ายบ้านเปลี่ยนบ้าน <laughs> ย้ายสังคมเปลี่ยนสังคม แต่ถึงอย่างไรที่คุณอาจจะไปไม่ได้ก็ตามนะ แต่ใจข้างในคุณมันเปลี่ยน มันเหมือนมันย้าย มันเหมือนมันย้ายตัวเองแบบ เหมือนไม่ได้ไป เหมือนไม่ได้ไปอยู่ใน เอา ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในพลังงานแบบนั้นนะคะ เหมือนมีเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาได้ มีภูมิคุ้มกันกับตัวเองขึ้นมาเป็นนะคะ แม่หมอรู้สึกสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นนะ ว้าว นะคะ ไม่ได้เห็นไพ่10เหรียญหลายวันแล้วนะคะ 10เหรียญนะ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วเป็น10เหรียญที่ โอ้โห ทุกคนแบบ อยู่กันพร้อมหน้า พร้อมหน้าพร้อมตา มีเงินมีทอง มีความสุข แม่หมอยินดีด้วยนะคะ ไพ่10เหรียญคือแบบเต็ม 10ไม่หัก เต็ม10ไม่หักจริงๆนะ แล้วหมอจะบอกว่ามันคุ้มค่ามากนะคะ เนี่ย คุณดูพลังงานไพ่วันนี้นะ คือจาก5เหรียญที่แบบยังกุมขมับ เรื่องเงินอยู่ปิดจบด้วยตำแหน่งที่9เป็นไพ่10เหรียญน่ะ คุณคิดว่าคุณจะ เห็นเงินเข้ามาในบัญชีคุณเท่าไหร่คุณก็ตั้งจิตเอาแล้วกัน เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะ เหมือนต้องการนะคะ เหมือนต้องการจำนวนเงินที่เข้ามาในบัญชีไม่เท่ากัน บางคนอาจจะต้องการเท่านี้เพื่อที่จะนำไป จัดการภาระของตัวเอง หรือบางคนต้องการเท่านี้เพื่อจะนำไปสร้างสิ่งใดให้กับคนที่คุณรักครอบครัวของคุณ หรือบางคนอาจจะคิดอะไรเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณกุศลมากกว่านั้น การสร้างอะไรเพื่อส่งต่ออะไรให้กับลูกหลาน หรือส่งต่ออะไรให้กับโลกใบนี้นะคะ ที่เป็นสิ่งดีๆ อาจจะเป็นอยู่ในสายทางการปฏิบัติก็ได้นะคะ ให้คุณอธิษฐานจิตเอานะ ดีมาก แม่หมอบอกเลย โชคใหญ่โชคดีมาก แม่หมอยินดีกับคนที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะ คือพลังงานไพ่นี่คือแบบ perfect <laughs> มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ของจริงนะคะ แล้วก็ คุณรู้ไหมว่าพลังงานไพ่ The Empress เนี่ย ผู้หญิงตั้งท้องเนี่ย เป็นพลังงานไพ่ที่แบบ คือความมหัศจรรย์ของการกำเนิดเกิดชีวิตเนี่ย เป็นพลังงานความมหัศจรรย์ที่ชัดเจนที่สุดแล้ว นะคะ พลังงานของการอุ้มท้อง การตั้งท้อง การเสียสละ ความเป็นแม่นะคะ แล้วพลังงานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเมตตาคุณมาก มาอวยพรคุณโดยตรง แม่หมอบอกเลยนะ อ่ะ มาดูกัน หรือจะจบคลิปเท่านี้ดี <laughs> ดีมากนะคะ ดีมากนะคะ เป็นพลังงานที่หมอยิ้ม ยิ้มทั้งคลิปเลยวันนี้ <laughs> นะ ยิ้มไปทั้งคลิปเลยนะคะ มาดูไพ่มหัศจรรย์นะคะ วันนี้เอาไพ่สำรับนี้มาเปิดให้ในหัวข้อนี้ มันมหัศจรรย์จริงๆนะ มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตคุณจริงๆนะ พลังงานไพ่ที่แบบ โอ้โห นะคะ เหมือน ยกภูเขาออกจากอก <laughs> ไพ่มหัศจรรย์จะบอกอะไรเพิ่มเติมสัก3ใบเนาะนะคะ พลังงานไพ่แผ่กิ่งก้าน การเติบโตคุณเห็นไหมคะ พลังงานของ คุณยายคนนี้ใส่แว่นตาเหมือนแม่หมอเลย <laughs> คือการที่ได้เป็นคุณยายที่มีความสุขสงบในจิตใจมากๆ น่าจะกำลังจิบชานะ แล้วก็แบบเหมือนอยู่ในบ้านแบบบ้านญี่ปุ่นอะนะคะ เป็นพลังงานที่อยู่กับธรรมชาติ ความสงบ ความพอเพียง ความพอดี ความพอใจ การแผ่กิ่งก้านคือการเป็นแบบ เหมือนเป็นประโยชน์ เหมือนเป็นร่มโพร่มไทร เหมือนพลังงานของการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านดูแลปกปักรักษา ความเย็นใจ แม่หมอรู้สึกถึงความเย็นใจ นะคะ และรู้สึกเย็นใจจริงๆนะ พอเห็นไพ่ใบนี้ มีใครรู้สึกแบบไหนบ้างนะคะ ว้าว ได้ไพ่ออมสินมาอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ได้ไพ่หมูเยอะนะ มีใครเกิดปีหมูบ้างอะ แม่หมอเนี่ยเกิดปีหมูนะ เกิดปีกุลนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้ไพ่หมูมาอีกแล้วนะคะ เก็บเงินได้ เก็บออมได้ นะคะ การเก็บเงินได้ เก็บออมได้แสดงว่าคุณพอใจในรายได้ ในพลังงานการเงินของคุณคือดวงคุณรู้สึกว่ามั่นคงแล้วนะ เนี่ย คือดีตั้งแต่10เหรียญแล้วนะ <laughs> ดีตั้งแต่ ดีจริงๆ ดีตั้งแต่ไพ่ใบที่2มาเลยนะ ไพ่ใบแรกกุมขมับอยู่ใบเดียวเนี่ย <laughs> นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าอะไร ท่านประธาน <laughs> ท่านประธาน นะคะ ท่านประธานคืออะไรนะคะ ท่านประธานคือเนี่ยเหมือนไพ่จักรพรรดิราชาตรงนี้เลยนะคะ คือความรับผิดชอบเยอะ นะคะ ความรับผิดชอบเยอะ แต่จัดการได้ไหม จัดการได้ เนี่ย คนอื่นเขากลับบ้านหมดแล้ว ท่านประธานยังนั่งอยู่ในโต๊ะอยู่เลย <laughs> ยังกลับบ้านไม่ได้ มีใครทำงานจนแบบหามรุ่งหามค่ำบ้าง นะคะ คืองานนอกก็รับผิดชอบ งานบ้านก็อาจจะต้องกลับมาทำอีก บางคนน่ะ คุณเป็นท่านประธานไหมคะ ท่านประธานท่านหนึ่ง เป็นมหาเศรษฐีท่านหนึ่งด้วยนะคะ แต่ก็ยอมรับนะ โอ้โห นะคะ พลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานจักรพรรดิราชาอีกแล้วนะคะ คือไพ่ใบนี้เขาบอกว่า เป็นไพ่ที่ เหมือน เป็นลักษณะพลังงานเหมือนไพ่เป็นไพ่กฎแห่งกรรมอะนะคะ เหมือนมีคนที่มองดูตัดสินพิพากษาอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเหมือนคุณกำลังได้รับคำพิพากษาในทิศทางที่เป็นเส้นทางที่คุณได้สะสมบุญบารมีมา คือถ้าคุณทำดีคุณสะสมสิ่งใดดีๆมานะคะ แม่หมอเชื่อว่า คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้น บางอย่างมันอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ เนี่ยอย่างไพ่ใบเนี้ย10เหรียญมาใบสุดท้ายเลย บางอย่างอาจจะมาช้าหน่อย แต่คุณเชื่อไหมว่าคุณจะได้ ความมหัศจรรย์ในชีวิตยังมีอยู่จริงๆนะ แม่หมอเชื่อแบบนั้นนะคะ คุณดูนะไพ่10เหรียญใบนี้ แล้วแม่หมอชอบมากคือไพ่แบบ1ถ้วยใบนี้ นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่คุณจะเก็บเงินได้ คุณมั่นคงทางการเงินแล้วเนี่ยนะคะ ขอให้เป็นคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับสิ่งเหล่านี้ที่แม่หมอได้พูดไปทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ วันนี้นะ คนที่เข้ามาฟังแม่หมอลองสังเกตดูก็ได้นะคะ ว่าคุณมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องไหมหรือเรื่องราวที่ไพ่อ่านมานะคะ แม่หมออ่านไพ่ให้เนี่ยนะคะ ที่ไพ่สื่อมาเนี่ยมันตรงกับคุณไหม มันมีเรื่องไหนที่แบบมันตรงกับคุณบ้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ วันนี้อาจจะมีเลข 3 อาจจะมีเลข 3 อาจจะมีเลข 1 310 เนาะที่แม่หมอเห็นวันนี้นะคะ แล้วก็คนที่แบบดวงแรงๆ อาจจะเกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีหรือวันเสาร์ก็ได้นะคะ มีใครที่มีพลังงานแบบนี้เข้ามาฟังวันนี้ รู้สึกขนลุกทุกครั้งที่แม่หมอเปิดไพ่แม่หมอว่ามีบุญสัมพันธ์กันนะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจน้อมรับพลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ